นใจกับสตาร์ทอัพเราจะเห็นว่ามีธุรกิจโมเดลใหม่ๆเกิดขึ้นมาเช่นเรื่องของ การเรียกแม่บ้านมาทำความสะอาดการเป็นธุรกิจบริการอะไรต่างๆเนี่ยแต่เราจะเห็นได้ว่าการที่สตาร์ทอัพจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยไม่ใช่แค่มองตลาดไทยแต่ต้องมองการเข้าไปชนะตลาดในต่างประเทศด้วยเพราะฉะนั้นปราศจากเทคโนโลยีแล้วเนี่ยก็มีความยากเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัว True Lab Sandbox เองเนี่ยเป็นการที่เราพยายามสนับสนุนให้สตาร์ทอัพเนี่ยอย่างน้อยเป็นการเลือกเทคโนโลยีบางอย่าง ในการเอาเทคโนโลยีนั้นเนี่ยมาปรับใช้กับโมเดลธุรกิจของตัวเองด้วยเพื่อที่จะให้อย่างน้อยเนี่ยเวลาเจอคู่แข่งแล้วเนี่ยไม่ใช่คนอื่นปุ๊บอยากจะทำตามก็ทำได้ทันทีแต่พอมีเทคโนโลยีอยู่เนี่ยเรามีสิทธิบัตรมีทรัพย์สินทางปัญญาอยู่เนี่ยก็จะทำให้สามารถที่จะ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันได้มากขึ้นนะครับ ตัว batch ที่หนึ่งเนี่ยเราทำเกี่ยวกับเรื่องของเป็นพวก image recognition แปลว่าอะไรครับแปลว่าเทคโนโลยีการใช้สมองอัจฉริยะเนี่ยในการตีความภาพต่างๆออกมา เป็นข้อมูลใช่ไหมครับเทคโนโลยีเหล่านี้ น้องๆอาจจะศึกษาในมหาวิทยาลัยมาว่าเอ้ยมันมีเทคโนโลยีเหล่านี้อยู่และเรียนมาแล้วด้วย แต่จะเอาเทคโนโลยีเหล่านี้มาแปลงเป็นธุรกิจเนี่ยทำยังไงนี่คือความท้าทายและเขาจะพัฒนาต่อยอดไปยังไงจะเห็นได้ว่าใน batch ที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราทำ เราเลือกเทคโนโลยีมาก็คือเลือก image recognition มามีทีมสมัครจากมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับทั่วประเทศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจุฬาธรรมศาสตร์มหิดลอะไรต่างๆที่ส่งกันเข้ามาเนี่ยก็เข้ามาคัดจากสามสิบห้าทีม เหลือทั้งหมดสิบทีมเข้ามาที่ตัวโปรแกรมที่เราเรียกว่า Sandbox ตัวนี้แล้วก็คัดเลือกอีกทีหนึ่งโดยการเอาเทคโนโลยี image recognition มาเนี่ยให้เขาลองเล่นจริงกับ ตัวข้อมูลจริงก็จะเห็นได้ว่ามีไอเดียโผล่ขึ้นมามากมายจนสุดท้ายเนี่ยได้สี่ทีมเข้ามาที่รอบ final สี่ทีมเนี่ยมีความโดดเด่นมากโดยเฉพาะทีมที่หนึ่งเนี่ยเป็นทีมที่ เอาการวิเคราะห์ภาพเนี่ยมาใช้ในกระบวนการอุตสาหกรรมเพื่อมาดูว่าขั้นตอนไหนถูกหรือผิดแต่ใช้วิเคราะห์จากภาพถ่ายวิดีโอเนี่ยนะครับอันนี้เป็นทีมแรกทีมที่สองเป็นเรื่องของการออกกำลังกายฟิตเนสในการดูว่าคุณออกกำลังกายได้ถูกต้องไหมท่าทางเป็นยังไงจะเห็นได้ว่าคุณเล็กจะดูว่าเทคโนโลยีเดียวกันแต่เอามาใช้คนละ รูปแบบกันในทีมที่สามนี่ก็ยิ่งน่าสนใจใหญ่นะครับเวลาเรา search หาข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยบางทีเรา search เป็นเทคเราหาข้อมูลได้แต่เวลาเป็นวิดีโอเราจะรู้ได้ไงวิดีโอไหนพูดถึงเรื่องอะไรบ้างเขาเอาเทคโนโลยีสมองอัจฉริยะในการดูเรื่องภาพเนี่ยมาคัดเลือกคอนเทนต์พูดง่ายๆมาใช้ในเรื่องของ เราเรียกว่าคล้ายๆกับ social monitoring อ่ะการดูวิดีโอเพื่อที่จะวิเคราะห์วิดีโอได้ แล้วก็สุดท้ายเองเนี่ยก็ยังมีการเอาตัวของภาพการจดจำเนี่ยมาใช้พัฒนาธุรกิจการให้บริการด้วยจะเห็นได้ว่า ความสำคัญของ Sandbox ก็คือการเอาเทคโนโลยีเดียวกันนี้แหละมาพลิกแปลงใช้ในรูปแบบที่ต่างกัน แต่สิ่งที่เป็นผลพลอยได้ของโปรแกรมนี้ครับก็คือเราได้เห็นพรสวรรค์ของน้องๆหลายๆคน อย่างใน batch หน้าเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเทคโนโลยีไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เรามาเป็น image recognition ใช่ไหมครับ ครั้งหน้าเนี่ยใน batch ที่สองเป็นเรื่องของ เอ ไอ นะครับ artificial intelligence หรือว่าตัวสมองอัจฉริยะในการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็คือเอาข้อมูลมหาศาลมาให้เด็กๆ ให้น้องๆรุ่นใหม่ลองเล่นกันดู ก็จะออกมาเป็น solution ที่หลากหลายเหมือนเหมือนคล้ายๆกับ batch หนึ่งที่ผ่านมาครับ